เมื่อเท้าไก่เปื่อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เลยค่ะ ใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ ที่เราจะใส่ที่เราตำไว้นะคะ อันนี้เขาตำแล้วๆจ้ะอ่านี่ กระชายปลาทูตำใส่กันเรียบร้อยแล้ว ค่ะ กวาดคลุกเลยค่ะ ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ อ่า เอาคนหน่อยค่ะคนหน่อย คนหน่อยนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ เราจะใส่แล้วค่ะ เอาน้ำมาใส่นะคะ ทุกคนเราคั่วคั่วก่อนแล้วก็ใส่ นี่แหละค่ะ ใส่นะคะ พอใส่แล้วเราก็เอาน้ำใส่เลยค่ะเอาใส่ให้มันเต็มเลย เต็มหม้อเลยค่ะ ใส่อีกใส่อีกเออใส่อีกค่ะ ใส่อีกค่ะเพราะว่าเครื่องปรุงข้างในเข้มข้นพอแล้วจ้ะ นะคะ อ่าคนเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ดูสิคะเข้มข้นมาก ทั้งเท้าไก่ทั้ง เอ่อปลาทูจ้ะทุกคน เข้มข้นเราก็จะ ปิดฝาก่อน อ่าทำให้มันเดือดแล้วเอาอันนี้เราก็ฉีกใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ เอาวางพอแล้วค่ะฉีกใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ เอาเอาเอาออกก่อนเอาช้อนออกก่อนค่ะ อันนี้เป็นพ่อบ้านทำค่ะแต่แม่แม่บ้านเป็นผู้กำกับนะคะเป็นผู้กำกับนะคะเออ
ชาวบ้านทำอร่อยนะ
<laughs> เออพ่อบ้านทำ
ใครใครไม่มี
ทำยาวๆก็ได้พ่อทำยาวๆก็ได้ไม่ต้องฉีกให้มันมุนดอก เออฉีกยาวๆก็ได้ เออดึกลายยาวนั่นแหละนี่แหละจ้ะ สูตรใครก็สูตรใครนะคะทุกคน นี่แล้วก็ใส่อะไรพอแล้ว นะคะ ใส่ใบมะกรูดให้มันหอมหวนๆด้วยจ้ะพี่น้อง หอมจ้ะ เอาละพอแล้วพ่อ นะคะจากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้นะคะ เออเราเอานั้นลงไปเลยได้ไหม เอาเลือดมาใส่เลยค่ะ
ลงเลยลงเลย
เลือดไก่มาใส่เลยที่เขาต้มที่เราหั่นไว้นะคะทุกคนเอามาดูนะคะมาดูกันนี่ค่ะเราจะใส่เลือดไก่ด้วยนะคะทุกคนที่เราหั่นไว้เราจะทำไม่ทำเล็กจะทำใหญ่ไปเลย โอ้ล้นเลยนะเนี่ยว้ายค่อยๆหน่อยตา ค่อยๆตักลงดีๆ พอดีไหม เออ นั่นแหละค่ะดูสิคะ นี่ โอ้น้ำเกือบล้นเลยค่ะทุกคน
เออแล้วมันไหล
นี่ค่ะ นี่ค่ะเข้มข้นใส่เท้าไก่เลือดไก่นะคะทุกคนใครชอบก็ อร่อยค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ ขั้นตอนในการทำแล้วนะคะแล้วก็จะสุดท้ายเราพอมันเดือดสุดเราก็จะเราก็จะปรุงเครื่องด้วยน้ำปลาน้ำน้ำปลาร้านะคะทุกคนแล้วก็ผงนัวตอนนี้ให้มันอ่า อ่า ปรุงไปเลยดีไหม
สองช้อนโต๊ะ
อ่าเสร็จแล้วเราก็ใส่ น้ำปลาร้าเลยจ้ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่อีกค่ะใส่อีก มันหม้อใหญ่ โอเคค่ะ โอเคค่ะ แล้วใส่เกลือด้วย โอเค อันนี้เป็นเกลือค่ะเอาใส่เกลือหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเราค่อยชิมตอนมันเสร็จนะคะ ทุกคนเอาผงนัวใส่เลยค่ะเพราะ ผงนัวใส่ เทใส่เลยรวบรวบรวบใส่รอบเลยไม่ต้องใส่จาน ไม่ต้องใส่ช้อนรวบไปเลย นี่นะคะ เราก็ใส่ผงนัวนะคะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายๆหมอยน้อยก็ล้นค่ะ พี่น้อง นี่แหละจ้า
หลายมันหุ่นพอแล้ว
นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยชิมนะคะจากนั้นเราก็ตัดน้ำตาลสักช้อนหนึ่งค่ะ
ตาม
ก็เยอะไปเยอะไป มันจะเป็นหวาน โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำตาลนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ เราก็จะปิดฝาให้มันเดือดก่อนนะคะ มาดูตอนมันสุกนะคะ ทุกคน เราปรุงเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ หน้าตาของ อ่าขนมจีน น้ำยาขนมจีนนะคะ จากนั้นแล้วก็ ตักฟองออกนิดหน่อยที่ตาช่วยตักฟองออกให้หน่อย ตักฟองออกให้นะคะ ตักฟองออกนะคะ จนล้นเลยค่ะทุกคน ชิมดูแล้วเรียบร้อย ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ว มาแซ่บๆนัวๆน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้อง อ่าเอาละพอแล้วพ่อเดี๋ยวนี้เราก็จะโรยด้วย ผักนะคะ <coughs> ต้นหอมของเราค่ะ ที่เรา เตรียมไว้นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีวันนี้นะคะทำขนมจีนน้ำยาป่านะคะเท้าไก่เลือดไก่ค่ะ ทุกคน อร่อยนำกันเด้อจ้า